สบายดีทุกคน มื้อนี้เมื่อคืนนี่นั่งรถเมื่อคืนเนาะหัวหน้า
แม่น
ป๊าดจนเมื่อยเอาอยู่พี่น้องเอ้ย
ๆ เรียกแล้ว
หลับๆตื่นๆไหม
บ่ โอ้ ได้อิหยังแล้ว บึ้มบึ้มบั้ม
<laughs> ลืมมึงแบบแม่นแหละ
อืม เที่ยวตื่นเที่ยวหลับอยู่นั่น
เดี๋ยวไปเบิ่งผู้สาวขึ้นรถเลยพี่น้องครับ
จักแหล้ว ผู้ข้าก็บ่รู้คือกั้น
โอ พี่น้อง
อืม
อันนี้นักท่องเที่ยวเวียดนามเด้อครับผม
อืม
คือเว้าภาษาเวียดนามเนาะ
ชาวโซเวียตบ่
อ๋อ
อืม
สบายดี สวัสดีครับ บาร์ปีเตอร์อยู่ ขนส่ง สถานีมุกดาหารนะครับผม ตอนนี้มาอัปเดต คนลาวกลับบ้านนะครับเนาะก็กลับไปทำไร่ทำนาพี่น้องเอ้ยนี่พากันขึ้นรถ ระหว่างประเทศนะครับผม ไปรับชมเลยครับ อันนี้บ่แม่นงานเทศกาลเด้อพี่น้อง ก็คนหลายอยู่นะครับ คนก็พากันยืนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตอนบ่าวปีเตอร์กลับบ้าน ถ้าบ่อนหนังก็ประมาณอัดสามนะพี่น้อง ถ้าเป็นเทศเทศกาลนะสงกรานต์นั้นจะเน้นกว่านี้ อันนี้ปกตินะครับ
เออ เป็น
โอ้อันนี้ทุกคน อันนี้ รถท่องเที่ยวนะครับเนาะ สะหวันนะเขตนะครับผม นี่เห็นบ่ทุกคน อันนี้กลุ่ม กลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยว สปป.ลาวนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับผม บาปเตอร์ก็มาอัปเดตอยู่ที่มุกดาหารนะครับผม ว้าว เห็นบ่ทุกคน อันนี้คืออันสาวๆพี่น้อง สาวๆลาวมาเที่ยวพี่น้อง ป๊าดมีแต่ผู้งามๆเนาะ
อืม
สาวหยังหัวหน้า สาวลาวหรือสาวหยัง
จักสาวหยังแหล้ว
โอ้
อืม
นี่เห็นบ่ทุกคน
อืม เบิ่งในหมวกหั้นแหล้ว ทีมเด้นี่เออ
กลุ่มกลุ่มทัวร์น่ะสบายดีหัวหน้า
เออสบายดีสบายดี
โอ้
โอ้ ไปจั่งใดมาจั่งใดนี่หือ
อืม อันนี้ก็ได้บังเอิญเนาะพี่น้องมาเจออยู่มุกดาหารเนาะ
อืม เออ
ต้องขึ้นจากรถไอ้หมอชิตก็บ่ได้เจอกันแม่นบ่
เออ แม่น
อันขึ้นรถอยู่ไสหมอชิตบ่
ๆ มาสิคือกัน
อ๋อข้อยอยู่อันสหพันธ์ทัวร์เนาะ
แม่นบ่
แม่น ตอนนี้ก็เห็นเจอ อ้ายเพิ่นเนาะ นี่พาว่าสิกลับอีบ่นี่มาเมืองไทยนี่
มายังอีก จักมื้อใดยังบอกบ่ได้
อ๋อ กลับไปไถนาหรือว่ากลับไปเยี่ยมครอบครัว
ไปธุระซื่อ
อ๋อธุระซื่อ มีครอบมีครัวแล้วบ่
แม่นๆๆ
อ๋อ กลับธุระเนาะอันนี้อ้ายเพิ่นก็กลับธุระกลับประมาณจักมื้อ
โอ้ สิบห้าโลเด้
โอ้
อืมลงไปฮอดนี่
บ่ มา
ปากซองละหาน้ำ
ปากซองละหาน้ำแม่นๆค่ารถก็ หลายอยู่เนาะ
อืมร้อย
นั่งสองแถวบ่
เออสองแถวนั่นแหละ
อ๋อ
ร้อยกว่าบาทมันขีดเท่าไรแล้ว
บ่
ผู้ข้าก็ยังบ่รู้จัก
อ๋อ
อืมบ่ได้มาโดนอยู่ไทยโดนโพด
อืมอันอยู่อยู่อยู่ไทยนี่อ้ายเฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่พระรามสอง
พระรามสองโอ้ไกลกันเนาะเดี๋ยวมีโอกาสเด้ครับไปหาเดี๋ยวไปเล่นนำเพราะมีหมู่มีเพื่อนอยู่ในหั้นหลายอยู่เดะ
อือ เออ
แม่น
เดี๋ยวสิติดตามอยู่
อ๋อเอ้าทางพู้นคือย่างไปแหม
หือ ไปเที่ยวแนวใดซั่นน่ะ
เจ้าย่างข้ามบ่ฮึ
อืม ไปเที่ยวแนวใดคือจะเดิน อืม
<laughs> อ่ะอันนี้ก็ได้เจออันได้เจออ้ายเพิ่นเนาะมา
เป็นสถานที่เออ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
มาเฮ็ดเวียกอยู่ไทย ก็ อันนี้ก็กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องก่อนเนาะพี่น้อง
อืม
มื้อนี้นะครับ โอ้ช่วงโควิดบ่ได้กลับบ้านเลยติจักปีแล้วบ่ได้กลับบ้าน
แม่น โอ้ยแต่โควิดมาก็สี่ปีแล้วบ่
แม่นๆสองพันสิบเก้าเนาะ
อืม อืม
อันนี้สองพันยี่สิบห้า
แม่น
โอ้
อืม
สี่ปี
ผมก็มานี่ครั้งแรกนี่
หาก็มาครั้งแรกบ่
แม่นแม่น
ป๊าแม่นแม่นรวยแล้วบ่จารย์
บ่ทันรวยแหล้ว บ่คือหัวหน้าใหญ่แล้วอืม
<laughs> เว้าหยอกเด้อเว้าหยอกเด้อ โอ้
หัวหน้าได้ซ่องก็สิรวยตั่ว
เออ อัน อันนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ดแล้วก็มีความสุขแล้วก็รู้จัก
อืม อืมบ่ได้
แบบหมู่ๆแบบหมู่เพื่อนแบบรู้จักสถานที่แบบนั้นที่นี่นะเราก็เฮ็ดไปม่วนแม่นะครับความสุข
อืม หาความสุขอยู่ตลอด อืม
ได้ยินข่าวว่าสิไปเที่ยวต่างประเทศ
หือ โอ๊ยไปจักยามใดแล้ว
อ
อืมยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ยังหยังอยู่นี่
ื ม อันนี้คือเพิ่น
มาถามเขาเจ้าซื่อๆเดะเดี๋ยวนี้
อ๋อบ่อ๋อ
อืม <chuckles>
อันนี้คือเรา
อือคันบ่ได้คันบ่ได้ไปก็อยู่บักนกคือเก่า
หาเงินอยู่พี้ก่อนเนาะหาเงินอยู่ไอ้นี่ก่อนเนาะ
แม่นหาเงินอยู่ไทย
แม่น อ้าวทุกคนมื้อนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็มาเจออ้ายเนาะชื่อหยังก่อ
ชื่อมิสเตอร์บอน
ฮะ
มิสเตอร์บอน
มิตรบอลตาบอลบ่
อืม
อ๋อมิตร
บอนมิสเตอร์บอน
โอ้มันชื่อต่างประเทศเลยพี่น้องเอ๋ย
เออ
อันนี้ชื่อต่างประเทศเลยชื่อเกาหลีเด้นี่
คันชื่อสั้นก็ชื่อบอน
อ๋อชื่อบอลเนาะเออ
คันเพิ่มนามแล้วก็
บิดมิดอ่า
มิสเตอร์บอน <chuckles>
มิเตอร์พร้อมเนาะ
เออ
อ่า ถามผู้สาวดิมาบ้านไหน นี่ไงข้างหลังนี่
เพิ่นสิเว้านำเราอยู่บ่
บ่อ่ะพี่น้องอันนี้ไปรับชมเนาะอันนี้คือรถ อันอยู่ที่สปปลาวแบบกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะพ่อพี่น้องเนาะ นี่พากันถ่ายรูปอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะถ่ายให้พี่น้องได้รับชม นี่ถ่ายบรรยากาศจะข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะพี่น้อง นี่พากันถ่ายรูปกันนะครับ โอ้ มาทุกคน อันนี้ เอาเอ้ย
อืม
สบายดีทุกคนมื้อนี้เมื่อคืนนี่นั่งรถเมื่อคืนเนาะหัวหน้า
เออสบายดี แม่นแม่น
ไปจนเมื่อยเอาอยู่พี่น้องเอ้ย
เรียแล้ว
หลับๆตื่นๆไหม
บ่ โอ้ได้อิหยังแล้วบ่ได้บุญบับ
<laughs> ลืมมึงแบบแม่นแหละ
อืม เที่ยวตื่นเที่ยวหลับอยู่นั่น
เดี๋ยวไปเบิ่งผู้สาวขึ้นรถเลยพี่น้องครับ
เออ
นี่น่าจะแม่นคนลาวบ่ฮะหรือว่าเวียดนาม
จักแล้วผู้ข้าก็บ่รู้คือกั้น
โอ พี่น้อง
อืม
อันนี้นักท่องเที่ยวเวียดนามเด้อครับผม
อืม
คือเว้าภาษาเวียดนามเนาะ
ชาวโซเวียตบ่
อ๋อ
อืม
อันนี้ทัวร์เวียดนามเนาะครับเนาะแต่ว่ารถสปป.ลาวแบบ
เออ
บริษัทนำเที่ยวไปเนาะนำเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้อง
แม่นๆ เที่ยวทั่วไทย
อ๋อ เที่ยวทั่วไทยแม่นแล้วฝั่งนั้นเขียนอยู่เด้สองสาวพี่น้องคุยงอมแงมๆอยู่นี่ ด่าน ตม.มุกดาหารนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องและ เอฟ ซี ได้ได้เบิ่งได้รับชมเด้อครับ อันนี้รถขนส่งพี่น้องขนส่ง ไทยลาวเนาะกำลังจะข้ามอยู่ฝั่งสปป.ลาวพี่น้อง โอ้รถนี่มันแบบรถยูโรปยุโรปเลยนะ รถ จีนเนาะครับเนาะ บ่าวปีเตอร์ก็บ่ฮู้กันว่าเห็นตัวหนังสือจีนเนาะ เวียดนามนะครับ นี่ บรรยากาศอยู่ด้านนอกครับผมบ่าวปีเตอร์ยืนอยู่หน้าด่านนะ รอรถกำลังจะข้ามไปสปป.ลาวเองครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศหน่อยเด้อครับผม ตม.มุกดาหารนะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปอันนี้ก่อนเด้อครับผม ชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ